หรอได้ยินปะ
ได้ยินได้ยิน
เออได้ยินอยู่
ลง ผมลงไงพี่หรอ
เหรอครับ
หรอได้ยินไหมปิง
ฮะ
ปิงลงคาเฟ่ไปเลย โทนี่ลงตึกแดงไปเลย กายลงนี่ให้หน่อยติ๊กส้ม
บนฝั่งไหนขวาวะ อย่างเงี้ย
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
กายลงติ๊กส้ม
พี่กายลง
อ๋อ
ติ๊กส้มนี้ติ๊กส้มนี้
62คน
แยกโดดใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับลงติ๊กส้มนะติ๊กแทนพี่ด้วยนะพี่เอาออกแล้วนะ
โอเคพี่
62นะ
พี่ซอบน
คาเมสสติลเวอร์ไม่มีนะเว้ยทุกคน พอนี่โฟกัสแล้วที่พี่หน่อยนะพี่ลงเมืองนะ
มีคนปะ
ยังไม่เห็น
อันนี้ให้ผมลงตรงนี้ใช่ป่ะพี่
จิ๊กซอว์3
ไม่มีอ่ะ
จิ๊กซอว์3ครับ
เออ
มีคนปะ
ผมไม่มีรถเลยอ่ะหน้าตึกก็ไม่มีรถ
ไม่เห็นคนอ่ะผมไม่เห็นคน
พี่ไหลมานี่ให้ ไหลจิ๊กซอว์รถ
โอเคโอเค
ไม่ใครสะท้อน เช็คมาด้วย
ไม่ใช่ผมก็ได้ยิน
เหรอ
รอครับ
รอ โอเคหายละ
รอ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 
ผมไม่มีรถเลยนะเว้ยรอบตึกแดงอ่ะ
พี่เช็ครถให้
มีคุณแปดเลยอ่ะ โอเค
ดาเซีย ฟาร์มตัดมาทางพี่เลยนะถ้าไม่มีรถอะ TMT ไม่ครบนะ
ที่ไหน
อะไรนะเมื่อกี้อะไรนะพูดอะไรปะ พี่ไม่ได้ยิน
มีตีไหน
TM ไก่ตี TM
มีใครเอาเทพอะไรอะ
ยังมีใครเอาเปล่าได้ยินเสียงพี่กายเปล่า กายเสียงกายกระตุกกระตุกนะ
ได้ยิน
แต่พี่พอฟังรู้เรื่องอยู่ เล่นไหนดี ว่าเนโตกิโอวะ หรือจะไปหลุมเรา
คูณสามผมมีสองอันนะครับ
ติ๊กเหลืองไหมติ๊กเหลืองติ๊กเหลือง
ขออันหนึ่งได้ไหม
ถอดติ๊กเลยพี่ติ๊กให้รับปิงเผื่อคิดอะไรออก
โอเคครับได้ครับ
ฟาร์มไหลมาทางพี่นะ
โทนี่
มีรถให้
โทนี่เอามึงเอามินิปะ
มีแล้วมีแล้ว
เออเอาแปดไหมเก็บมาให้แล้วเนี่ย
เออเออเอามาเอามา
เออเออ
คุณตกน้ำตายไปตัว STN ย้ายเมืองวะ
พี่โอไปหารถกับผมไหม
มาเลย พี่พร้อมละ
คูณหกมี อันหนึ่งไหมครับ
Z โอเค Z N ตีไม่ครบเนาะ
กับ ATN ด้วยนะ ไปกันอยู่
ปิงมาแล้วบอกนะพี่รอ หรือว่าให้พี่ไปรับ
เออกำลังไปหากำลังไปหา
ให้พี่ไปรับไหม
drop ของมาได้แถวบ้านข้างถนนก็ได้ปิงเดี๋ยวกูเก็บ
ไม่ต้องก็ได้ไม่ต้องก็ได้
drop ไว้เลย
ไม่ต้องก็ได้กูไปหารถกัน
เดี๋ยวกูไปเก็บ เออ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 
พี่พร้อมแล้ว มีคูณสี่ให้อันหนึ่ง สโมกสองนะ
สมมติว่ามีสีเอง
สโมกสอง first aid สาม
สมมติ
เฟิร์สเอ็ดมีสี่
โอเคโอเค
หาอะไรปั๊มนะพี่โอ
เอ้ยเนี่ยมอไซค์พี่ไปกาให้ก่อนไหม
ได้เหรอเดี๋ยวนำรับสองนะ
เออเออ เจอสุนเทาเก็บมาเผื่อ
เดี๋ยวโอเค วันนี้ได้รถปะน่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
อุ๊ยเฉียขับชน
ๆอันนี้ Thunderbolt ใช่ป่ะ
เออ
เดี๋ยวเราพี่เปิด map แป๊บนึงเดี๋ยวพี่ไปกาก่อน
คุณแปดตลบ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 
ฟังนะ ตัดทุ่งเลยนะ ตัดทุ่ง ตัดทุ่งแล้ว curve ขึ้นเนินได้ เนินยังไม่มีคนกัก
เนี่ยมีคูณหกกับคูณสามอ่ะ
ผมไม่เอาคูณสามแล้วพี่
โอเคเนี่ยคอมเพน
ไปเลย
ไปเลยปะ เดี๋ยวไปหารถก่อนนะพี่โอ
อืม
ลายนี้ปะลายที่เขียวกูก็ได้นะ
บ้านประตูปิดนะ
มันน่าจะปลอดภัย กว่าลิโฟมอไซค์เหรอ
โอเคโอเค
น้ำมันมีถัง
มอไซค์มา
เฮ้ย
ครับ
ไม่
ไอปิงขอโทษ
เอาเลยเหรอ
ไอเฮียพี่มาลายผิด เล่นลายบนนี่หว่า โทษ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 เดี๋ยวกลับไปให้
โอเคโอเคก็ผมก็งงๆอยู่ที่จะเล่นลายนั้นแหละ
เออพี่นึกว่าเออ พี่ error เอง พี่ error เอง พี่นึกว่าเรามาโตเกียว
รถจอยนะเก็บนะแถวบ้านเหิน
เออเดี๋ยวกูลงเอง
โอเค พี่โออะไรปั๊มมีรถปะเนี่ย
เดี๋ยวดูให้เหรอดูให้รอพี่แป๊บ
ผมกำลังไปนะ
ยังไม่เห็นเลยว่ะ
โอเค
มีดาเซียคันหนึ่ง
ผมกำลังมาโอเคโอเค
ติ๊กให้นะ
โอเคโอเค
นี่นะห้องน้ำนะ
ได้มีไกลเก็บนะ
ห้องน้ำ
ได้ได้ครับ
ข้างเห็ดห้องน้ำข้างเห็ด
โอเคโอเค
ฮัลโหลได้ยินไมค์ป่ะครับ
ได้ยินแล้วพี่ได้ยินละ
ได้ยินพี่ได้ยิน
โอเคโอเค
ฟังนะรถเริ่มเคลื่อนแล้วนะเว้ย speed นิดนึง ตัดซ้ายนะบ้านขึงมิดยังมีเอ้ยยังไม่มีคนเล่นมาได้อยู่
ไปเลยตรงนี้ เก็บได้ใช่ไหม
ตามติ๊กหรือว่าแค่ละแวก
ไอ้อ้วนเหลือตั้งเยอะ
แต่เอาแถวนั้นก็ได้พี่
โอเคแค่ยึดเขาใช่ไหม
เอาไว้นั้นก็ได้
อะไรวะ
พี่ถึงแล้วพี่ถึงแล้ว
อืมไอ้โทนี่ไปที่เห็ดเลยก็ได้นะเว้ย ต้องมองทางนนทอกอะ
ที่ไหน
มันจะมีเห็ดอยู่อะตรงเขาอะมันจำได้ไหม
นะ
รถมูฟนะ
เออได้ได้
เออ
พี่ติ๊กให้รถมูฟทางนี้ติ๊กส้ม
เออ
บ้านใกล้ยังเช็คไม่ขาด
เคลื่อนไปไหนพี่บอกเขาจะเคลื่อนเข้าบ้านปะ
อาจเป็นไปได้อาจจะไปปั๊ม ถ้าจะเป็นน่าจะเป็นตี้โซเวนี่
ผมเติมน้ำมันรถแป๊บนะพี่
พี่บอกไปบ้านขวานะ
บ้านขวาใช่ไหมรอล็อกก่อนรอล็อกก่อน
เฮ้ยดาเซียใครเนี่ย เอ้ยดาเซีย skin ของใคร
น่าจะ
น่าจะบ้านมันน่า
ไม่ใช่นะ
จะตี้นั้นแหละหน้าตี้ติ๊กส้มหน้าตี้ติ๊กส้ม
เนี่ยมีดาเซียเนี่ยพี่โอจอดบังเลย ไม่เห็นใครเลย
พี่ก็ไม่เห็นมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
เออ
อ๋อเออเนี่ยดาเซียผมเห็นละ
เออ
ไม่แปลว่าเขาต้องมาก่อนถ้าเกิดเขามาทีหลังพี่ต้อง ได้ยินเสียงเขา
Enemies ahead!
มันไม่บ้านนี้นะ
Enemies ahead!
เขามาก่อนพี่แน่นอนถ้าเกิดเขามาหลังพี่พี่จะได้ยินเสียงรถเขา ระยะนะ
โอเค
ยึดไว้เปล่ายึดรถไว้ก็ดีนะแต่พี่โค้มให้
ได้ดาเซียได้เออ ยึดรถก็ดีนะผมว่า
แต่พี่ยึดเองโค้มให้พี่หน่อยโค้มให้พี่หน่อยพี่ยึดรถให้
ได้ได้ได้พี่ โย่พี่
รถเขาติดหรือเปล่าเขาเลยแบบไม่ขับ
พี่ airdrop ตกนี่
ใช่ใช่
Enemies ahead!
ดัมรถให้พี่หน่อย
ไม่ชัวร์เหมือนกันว่า
กายดัมรถให้พี่หน่อยชนให้พี่หน่อย
อ๋อได้ได้พี่
เอ้ยเดี๋ยวผมดับเองเดี๋ยวผมดับเองเดี๋ยวผมดับเองผมว่างผมว่าง
โอเคโอเคโอเคกายดูสะพานไปสะพานนี้สะพานรถ
ได้ได้ได้
โอเคโอเคเขาเป็นตี้ที่โดนรถไอ้นี่ไงรถติด
โอเค พี่ผมที่บ้านนี้ได้ปะ
Watch out!
airdrop ตก
Watch out!
บ้านเหลืองพี่โอ
บ้านเหลืองได้นะพี่กายโคบได้อะ
ไปได้นะ เออ
พี่เล่นเนินนะ
เออ
รถไม่กี่คันอ่ะ
สี่ปะ
มีคันหนึ่ง
โอเคโอเค
ห้าคันละถ้าลงของพี่ได้ดาเซียที่ได้มา
อืม
บ้านนี้คนฝากนะ
พี่เล่นเนินนี้นะ พี่ส่องได้ต่อ
เออ
เล่นบ้านนี้ได้ป่ะครับ
Enemies ahead!
อ่า ปิงเล่นได้ไหมถ้าเล่นได้พี่ว่าเป็นตัวเลือกที่ดีนะ
ผมว่า work ดีนะเล่นบ้าน
งั้นพี่ก็กักไว้ดิพี่ผมว่าพี่กักไว้เลยดีกว่า
เดี๋ยวผมไปเองเดี๋ยวไปเอง
อ่าได้กายเดี๋ยวพี่ขึ้นล็อกให้ พี่ล็อกให้อยู่ ล็อกได้แค่แถบซ้ายนะ
วงกลับนะ
ตอนนี้ วงกลับยาร์ด
หลุมก๊อตอะแต่มันครึ่งครึ่งอยู่นะถ้าเราไปยึดเนี่ยยึดไอเนี่ยดักรถ QC อะเล่นได้อยู่
ได้เดี๋ยวไปดิป่ะ
แต่ต้องระวังสเต็ป
แต่ต้องค้ำเข่านะ
ก็มีตัวคำเขาอ่ะเออแต่เบิ้ลไม่มีคนนี่
อืม
ยาร์ดก็ไม่มี
มูฟไหม
จะไปได้ปะ
มูฟแล้วผมมูฟแล้ว
ได้
โอเคโอเคมูฟ ฟังนะโทนี่โทนี่ขึ้นติ๊กส้มให้พี่หน่อย
ไม่เห็นแล้ว
แล้วอย่าเปิดโล่งนะพยายามหามุมปิดพี่จะไม่บอกว่าเล่นตรงไหนแต่เอาแค่โพที่มันเล่นได้ เดี๋ยวพี่จะเล่นริมน้ำให้ เข้าใจนะเราจะคลองป่าริมน้ำ
ก็จะไป
บ้านโซโลตอฟก็น่าเล่นนะเว้ยปิง
อืม
บ้านยังไม่เช็คนะบ้านซ้ายอ่ะ
สโลตอบ้านไหน
บ้านโซโลตอฟที่จะมาปิดเราไงบ้านตัวเออ่ะเอยัสอ่ะ
พี่ปิง บ้านเล็ก โอ้ ผมว่ามันก็สวยนะสโลตอปอ่ะ
อืม
แต่หน้ากักบ้านไว้เนาะไอ้ยาบ้านสโลตออะกักไว้สักคนก็ดี
อืม กักไว้ก็ดี เดี๋ยวรอเซตก่อน
งั้นผมไปขึ้นเขียวใช่ไหม
ต่อไปนี้คือลายดักรถ รอก่อนรอเซตก่อนรอเซตก่อน
ได้
ไปเลยครบได้
ตรงนี้ก้มนะ
อ่า อะไรวะ กายกายกักบ้านนี้ให้
ผมอาจต้องไป
พี่หน่อย
Watch out!
โทนี่ดัก
ได้ได้ครับ
โทนี่ดู high ground เลย
Marked a location.
ขึ้นไปแล้วนะ
โทนี่ดู high ground เลย
เออผมจะขึ้นไปแล้ว
ค่อยๆเช็คนะโทนี่
เออ
บ้านนี้บ้านนี้ กาย
Watch out!
ได้ได้พี่เดี๋ยวผมขับไปฮะ
ครับครับ ชนฝั่งขวานะ
Marked a location.
พี่ครบได้อยู่
บ้านอยู่ตรงนี้
เก็บรถขวาได้
ผมอยากขึ้นไปตรงนี้ว่ะแต่ว่าพี่โคไม่ได้ผมว่าเล่นตรงนี้ได้นะเว้ยผมจะเอารถมาบังอ่ะ
Marked a location.
กายเล่นเลยนะกายเล่นเลยนะตรงนั้นอะตาม
ใกล้ๆผมอ่ะ
ได้พี่
สไตล์เลยนะโอเค
ผมเล่นหินตรงนี้ได้นะพี่ผมไม่อยากขึ้นสูงเยอะ
อ่าได้ได้ได้ขอแค่ปิดได้อะถ้าปิดไม่ได้ก็เรียกพี่แล้วกันไอ้ปิงพี่มีคุณเสียไหม
ไม่แล้วไม่แล้ว
อ่างั้นพี่ทิ้งนะมีใครเอาป่ะคุณเสีย
ไม่พี่
ไม่เอาไม่เอา
ปึ๊บ จอดรถไม่ถูก
ติ๊กเหลืองเป็นไงบ้างโทนี่ดูให้หน่อยดิดูได้ปะ
จึกเหลืองเหรอกูไม่เห็นใครจอดรถนะเพื่อน กูยังไม่เห็นใครจอดรถอะไม่รู้ว่ามีพวกนี้นะหรือเปล่าเฮ้ยมีปิงมีปิงมีปิงเหลืองมี
เออ
อ่า
วิ่งอยู่ วิ่งอยู่สามชั้นเลย
อะไรวะกายครับรถมันจะทิ่มทางนี้เตลิดมาหากายเยอะอะถ้ากายไม่ไหวกายก็เนตแล้วดึงหาพี่ก็ได้นะ
ครับผม
เล่นตามเวตัวเองเลยนะโอเคมีอะไรเหรอค่อยว่ากัน
ได้ได้พี่
คือพี่ขอแค่ถ้ามัน
พี่ช่วยผมยึดได้ใช่ป่ะมุมเนี้ย
ใช่ถ้ามันเซตอะไรตรงเนี้ยพี่โคบได้นะ แต่
โอเคได้พี่
มันมีข้อจำกัดคือถ้าเกิดพี่ไม่โดนแจมจาก high ground ฝั่งโทนี่นะ
เดี๋ยวผมตั้งรถไว้ถอยอันเนี้ย
โอเคโอเค ฟังนะเว้ยพี่ว่าเราจะดักรถได้คันถึงสองคันอ่ะ
ผมนอนอยู่ตรงเนี้ยแต่ผมอาจจะต้องเสียรถนะเพราะผมบังบงเขาไว้อะแล้วผมถ้ามีคนมายิงพวกพี่อะผมช่วยยิงได้
โอเครู้เรื่องมึง save บ้านยัง
save แล้วผมไม่เห็นมุมเลยมีแต่เขาผมเอารถจอดบังไว้เรียบร้อยอะ
ปิงพี่ว่าปิงไปกักบ้านก็ได้นะเว้ยกักบ้านแค่ริมแล้วหันรถมาหาอ้าบ้านมีเหรอ
บ้านมีบ้านมี บ้านมีบ้านมี
แจ้งแล้ว
โอเคโอเคโทษโทษโทษลืมคอ
ลั่นลั่น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เจอรถพยายามไล่ไปเลยนะเล่นดุๆไปเลยนะพี่ไม่อยากให้เขามายุ่งกับโพเราให้เขาไปโดนทางอื่น
ได้ได้พี่
โทนี่มองทางไหน
ผมพยายามมองแถวเขาที่เขียวอยู่อะ
โอเคเดี๋ยวพี่มองทางนี้
ถ้ามีคนมาชะเง้ออาจจะเห็น
เดี๋ยว กายมองทางนี้นะกายมองทางทุ่งยาร์ดนะ
เนี่ยผมดู
มองได้ใช่ไหม
เดี๋ยวผมดูทางเนี้ยได้ได้พี่
แล้วพี่จะมองทางนี้ให้ทางติ๊กส้มครับ
วงโอ้โหเย็ดแม่กลับโพเดิมไอ้สัตว์
ตีนี่ไหม
ขับรถบ้านได้ป่ะโทนี่
ตีไหม ตีไหม ส้ม
อ๋อ
ไปดิ curve ต้อง curve อะ curve ขึ้นเขาไอ้โทนี่อะ
เราไล่ high ground ได้มันจะเดินไล่ high ground ได้ด้วยแต่ต้องตีส้มก่อน
ยังไงอะ
curve ต้อง curve ขึ้นเขาไอ้โทนี่อะ
โทษ ได้โอเค curve ปั๊มยาน้ำนะวงเนี้ย ตีนะเซตตีนะ ฟังนะเว้ยโทนี่รู้ใช่ไหมขึ้นโคบได้แค่แป๊บเดียวพยายามกั้นรถซ้ายเว้ยตอนที่มึงลง คามให้ขาดนะฟังนะ
รู้
กายชนนะชนมุมเฟิร์สเลย
อ่าผมถอยมาละ
โอเค
ผมลอง curve ขึ้นเขาก่อนนะ
อืม set smoke รอบบ้านให้หน่อยนะถ้าเกิดว่างแล้วอ่ะตอนชนอ่ะ
หลังรถมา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 
ไปก่อนไปก่อน
ขับ
ไม่ต้อง
เฮ้ย
ต่างคนต่าง
สนใจ
เออ
ไปต่างคนต่างไป
ไม่ต้องสนใจ
หลังเขาก็มุฟ
ขับไปทางเหลืองขับไปทางเหลือง
เดี๋ยวเขาต้องโดนบ้านรับเหรอเขาต้องโดนบ้านรับ
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน เขาขับทะลุไปเลยสายเหลือง
อ๋อขับออกซ้ายใช่ไหม
น่าจะเล่นเสาน่าจะเล่นเสา
อืมอืม
ผมมาให้ก่อนเลยนะพี่
อืมอืม ยึดบ้านอย่าเปิดช่องให้เขาโคบเยอะนะ set nade เอาก่อน ข้างหน้าเป็นหลุมไอ้เหี้ยไม่บอกเลย
ผมมาแล้ว
คันแรกมึงไม่บอกเลยใครวะ ไอ้โทนี่ไอ้ยิบหายมึงบอกทางกูหน่อยดิ
โทษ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  เฮ้ยผมว่าเราต้องขับมายิงผมเลยว่ะ
หืม
โกดังมีนะเว้ยพี่
เคเคิร์ฟ
มันยุ่งกันอยู่อ่ะผมรอดอ่ะผมมาถึงรอดอ่ะ
เฮ้ยเอ้ยเคมโกดังได้ปะ
บ้านนี้มี บ้านที่เขียวมีที่เขียวมีพี่ที่เขียวก็มีที่เขียวก็มีอาจจะเคมไม่ได้
เคมโกดังได้ไหมฝั่งเขาโอเคงั้นเอาติ๊กส้มเอาติ๊กส้มเด็ดเดี่ยวเด็ดเดี่ยว
ติ๊กส้มมีคนนะเว้ย
อืมอืม
ผมให้
ขึ้นเซตเลยขึ้นเซตเลย
ยิงผมแล้วเขายิงผมอยู่เขาสนใจผมอยู่
โอเคโอเคคันพี่โล่งเลย
ไม่ทันนะผมชนไม่ทัน
พี่รอได้
อุ้ยโกดังยิงพี่อ่ะ
ชนเลยชนปักด้วยกันได้มาปักด้วยกัน
พี่ต้องปักว่ะโกดังแจมาต้องรีบปักเลย
บ้านน็อกบ้านน็อก
สวยค่อยๆเล่นนะเว้ยฝั่งตรงข้ามมีตัวหนึ่ง
ทะลุไม่อยู่ทะลุไม่อยู่
มึงว่ามึง
ไม่ต้องรีบฝั่งนี้มีตัวเดียวไม่ใช่หรอ
ระวัง nade ระวัง
ไอ้เล่นยาไปเล่นนอกบ้านได้ปะอย่ามาเล่นชั้นสองเดี๋ยวโดนเนต
nade ระวัง nade กักแล้วกักแล้วพี่ smoke หลังให้
เว้ยโกดังแม่งแจม
เล่นเลยนะเล่นเลยเล่นเลยเล่นตามเพลเลย พี่เก็บรถให้พี่เก็บรถให้
ฝั่งนี้เขาทิ้งไว้ตัวเดียวเว้ยไม่แล้วมึงเห็นรถ จิ๊บตรงติ๊กเขียวบ้าน
ครบขึ้นได้ไหมอ่ะครบขึ้นได้ไหมถ้าเกิดครบขึ้นได้พี่ทำตีได้นะแงะได้แงะเลย
ไม่เลย จะแงะได้อยู่อะแต่มันไม่ล็อก เหมือนนะตัวหนึ่งอะ
บ้านแดงกับบ้านเหลืองชั้นสองอ่ะบ้านแดงอยู่ชั้นหนึ่งสองตัวปะ
ล็อกทั้งสองอะ อันนี้ไม่เห็นมุมวะ
มันล็อก
มี nade ปะ nade บ้าน
มันล็อกอันนี้ขาดเลยพี่กายขาดเลย เออใช้เน็ตดิมีเน็ตเลย
nade พี่ไม่มี nade พี่ไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มี
หลังโดนจอดรถมาเราจะเสียแค่คันเดียวเพราะว่าพี่กั้นรถให้ละ
ผมจอดรถผม
ผมกลัวมุมนี้มีว่ะ
จอดยางหลังอะ
พี่เก็บรถให้นะ
โอเคโอเค
แงะได้แงะนะ
วงเปื่อย
กาย
เจ้าอ่ะพี่
ใช่แงะได้แงะเลยมันต้องเอามันทางผ่านเรา
เปิดน็อกได้เปิดไปเลยอ่ะ
แดงแงะ
มุมมันไม่โผล่อะ
มันเก็บแล้วนะเก็บตัว
ผมแงะได้อะตรงเนี้ย
หนาวอะ
แต่มันไม่โผล่เลยมันไม่โผล่นิ่งๆเลย
ระวังเน็ตนะพี่โอ มึงไปยืนตรงบันไดยิงได้นะเว้ย
ต้องตีว่ะถ้าไม่ตีเรายึดไฮกราวไม่ได้ มี smoke ปะ smoke ปิดแดงให้พี่ได้ปะ
มี
ขึ้นสโมกเตรียมได้ปะ เหลือเวลา1 นาทีกว่า
ต้องรีบทำถ้าจะรีบทำต้องรีบทำสมมติปิดบ้านแดงให้หมดเลย
ไกลมากพี่หน่อยไกล
ได้ได้พี่แป๊บนึง
เหลาบ้านแดงเหลาบ้านแดง
ปีนขวาด้วยปิงเผื่อมันออกมาปัด
ปิง กดนะพี่ออกนะพี่ออกนะ
ปีนซ้ายปีนขวาให้หมดเลยแป๊บนึงพี่
โอเครอพร้อมนะ3
โอเค
2 1
ปิงยิงมั่วๆไป
กดให้หน่อยรถช้ากดให้หน่อย
เจ็บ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 หมดเลย หน้าต่างเจ็บหมดเลย
ค่อยๆเซตพี่ใจเย็นเว้ย
พี่ปั๊มเลือด
หน้าผมมีตัวหนึ่ง
สวยปิง
สวยสวยสวย
น้องอีกหนึ่งน้องอีกหนึ่ง
สวยเหลือตัวเดียว
พี่ปั๊มยาพี่ปั๊มยาพี่ปั๊มยา
เหลือตัวเดียวชั้นสอง
หมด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 
สวยสวยสวย
สวย
สวยสวย
ไปดูที่เล่นตีเขียวผมได้ปะ
ปิงดูนะปิงดูนะพี่ไม่พร้อมเล่นนะ
ไม่มีรถอ่ะ ไม่มีรถอ่ะไม่มีรถ
เฮ้ยแต่มีคนยิงมาตรงนี้พี่
รถอยู่ไหน
เรามีรถเหลือคันนึงเราเหลือรถคันนึง
ไม่มี
ฟังไปกับวงเขารับ
ไม่ ก็คือผู้ชายเปล่า
มันยิงมาทางไอ้ก้าวอ่ะ
ไม่ไหวไปกับวงเขารับไม่ไหว มี buggy คันนึงอ่ะปิง พี่เก็บ smoke แป๊บนึง
ตรงไหนโอเค เฮ้ยได้เสียด้วย
นี่ไงจี๊ปกับดาเซียเต็มเลยรีบ
ไป เคลียร์รถให้หน่อยเคลียร์รถให้หน่อยเก็บ smoke ให้
ปะผมเอารถออกกันนะเอ้ยเขายิงแล้วว่ะพี่
เก็บได้นี่
ต้องรีบเก็บ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ไปอ่านขับเลยไอ้ไม่ใช่ ไกลขับเลยไกลขับเลย ตีเขียวตีเขียวตีเขียวถ้าตีไม่รอดก็ส้มแต่ยังไงก็ต้องตี
ไปทางไหนดีวะพี่ เอ้ยอย่าขับมาปาดดิ
เอาอะไรเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เซตใหม่เซตใหม่
พี่อ้อม
ไปเลย
ขวาปะอ้อมขวาได้ปะ
ต้องอ้อมขึ้นขวาเอออ้อม
เล่นตามที่คุยกันอ่ะ
เนี่ย
ขึ้นขวา อ้อมขึ้นขวา
เชื่อผมดิมาทางผมเนี่ย
อันนั้นอ้อม
อันนั้นอ้อมซ้ายป่ะ
เดี๋ยวติ๊กอยู่นู่น
อ้าว
โทษโทษโทษ
ได้อยู่ช่างแม่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปีนได้ที่เล่นปะ
ได้เดี๋ยวเออปิงสวยจัดเลยไม่ค่อยๆเซตก่อนไม่ต้องรีบดันเข้าไปเยอะอะมาเซตตรงหน้าเนินปิงก็พอไปเซตซ้ายผมปิงเซตขวาแล้ว
ได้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 
เซตส้มได้ปะปิง
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จได้เสร็จได้
ไม่พี่อ่ะพี่เซตส้มได้ใช่ไหมโอเคโอเค
เสร็จได้เสร็จได้
บ้านมี
เฮ้ยวงนิดเดียวเองเล่นดีๆเลยเหมือนได้คิวเยอะวงเนี้ย
อยู่แถวหน้าเราเลย
แค่คุมให้อยู่ก็พอ
ขยับไปข้างหน้าได้ปะขยับไปข้างหน้าได้ปะ ไปฉบดูก็พอ
ขยับไปเลยเดี๋ยวพี่ให้ไฟให้
พี่เดี๋ยวผมเติมน้ำมันแป๊บ
ฉบดูก็พอแบบ ไม่ต้องผีผามอะคานไปสเกลก็ได้เว้ย เวลาตั้ง1 นาทีอะ ไปเล่นบ้านเหนือหัวบ้านเนี้ยบ้านเขียวอะ
พี่โดนซ้ายยิง
แต่ตรงนี้ต้องเคลียร์ ซ้ายต้องเคลียร์ ปิงตัวนอนปิง ตัวลาดป่ะน่ะ
เฮ้ยเราโดนลาดว่ะ น็อกน็อกน็อก บ้านม่วงนะบ้านม่วง ยิงได้เรื่อยๆนะตามลายสโมก
หาดูขวาหน่อยก็ดีนะ
แต่พี่หาที่ให้พี่หาที่ให้เล่นไป
ดูขวา
เฮ้ยข้างหน้าเขายิงกันอยู่
ดูขวามาดูหน่อยก็ดี บ้านขวาผมก็ต้องออกเว้ยพี่โอ
ยิงกดซ้ายให้หน่อยกำลังซึมเข้าวงได้
สีเขียวอะ
ปิงข้างหน้าเล่นได้ปะ
เอาขวาโดน
บ้านฟ้ามีบ้านฟ้ามี
ตรงนี้มี
บ้านเขียวเรามี
ขวาโดนขวาโดน
บ้านนี้มีปะ
บ้านไหนมี
บ้านเขียวมีแน่นอน
ข้างหลัง
เฮ้ย
บ้านเขียวมีแน่นอน
ข้างหลังอะ
บนบ้านฟ้าเราเล่นได้ปะเอารถไปด้วยนะ
บ้านหลังไม่ชัวร์
ไม่ได้เช็คด้วย ระวังระวังด้านเนี้ยพอละ
อืม บนบ้านฟ้าเล่นได้ใช่ปะถ้าบนฟ้าบ้านฟ้าเล่นได้อะเราเช็คแค่ขวาให้ขาดก็พอแล้ว
สวยสวย เหมือนเป็นตัวเศษป้าบ้านคู่เนี่ย
ใช่ใช่เมื่อกี้เสร็จ เมื่อกี้ยิงมาจากนี่นะ
เออน่าจะเป็นเศษอ่ะ ชนดีไหมชนดีไหม ตัวเศษอ่ะ
ชนเหรอ ตัวไหนบ้านเหรอ
บ้านเขียวเนี่ยเออ
ขวาเคลียร์ยัง
เคลียร์
ขวาเคลียร์เล่นได้
เอ้ยรอด้วยรอด้วย
งั้นพี่กายขึ้นโคบพี่กายขึ้นโคบขึ้นโคบ
เออไปเลยไปเลย อ่าอ่าอ่า
สองตัว
หน้าบ้านขวาพี่กาย
ปิงค่อยเล่นนะ
กูถอยละ
พี่มีเน็ต
เอ้ยวิ่งไปบ้านสองแล้ว
พี่มีเน็ตพี่มีเน็ตตอนได้นะ
เนี่ยต้องไปอย่างเงี้ย
พี่เน็ตให้อยู่
เนี่ยเลยเนี่ยเลย สองตัวสองตัว
ห้องในอ่ะห้องในกับห้องโถงอ่ะ
ต้องรีบเคลียร์ต้องรีบเคลียร์
พี่ปั๊มเลือดพี่ปั๊มเลือดพี่โดนไฟ
โอเคโอเค
59 วิกายดูเวเผื่อด้วยนะ
ต้องรีบเคลียร์เขาต้องรีบเคลียร์เขาอ่ะ
เนี่ยพี่ผมดูอยู่
เหลือลูกเหลือเน็ต2
เคลียร์ได้ป่ะพี่โอ
ลูกแป๊บนึง
เข้าโถงไปเลยพี่เข้าโถงไปเลย
กำลังปา พ้นลูกนี้เอาเลยนะปิง ตายแล้วตายแล้ว
ชั้นหนึ่ง
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
ตามอยู่
น็อกน็อกน็อก
เหลือตัวเดียว
ข้างบนข้างบน
หมด
สวย
สวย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 
แต่ปิงได้แต่ปิงได้พี่กายดูที่เล่นตัวเดียวพี่
แต่ทันกายหาที่เล่นกายหาที่เล่น
ได้ได้พี่
ขับรถไป survey เลยเอา buggy ไปนะ
ไปขวากระจายไปขวาได้นะกระจายนี่กระจายกระจาย
เอา buggy นะโอเค
เออ
กระจายไปขึ้นเหลืองผมว่าเห็นหมดเลยเว้ยฝั่งล่างอ่ะ ไม่ต้องเข้าไปในวงก็ได้ ผมว่า
กระจายไปติ๊กเหลืองก่อนดูที่เล่นถ้าที่เล่นตรงไหนได้พี่ปักไปเลยพี่กาย
โอ้โหข้างหน้าดูดิข้างหน้าบานเลย
เชื่อใจเชื่อใจ
เฮ้ยมีคนจะมา
เอาสักเวเอาเลยพี่เชื่อใจเอง
ต้นไม้ได้ปะแถวต้นไม้ได้ปะต้นไม้แถว
เออต้องเล่นต้นไม้
เออเนี่ย
สมมติประคอง
เฮ้ยมี
ต้นไม้แถว
ให้พี่
คนเห็นปะ
พี่กาย
แล้ว
เมื่อกี้เห็นปะมีคนซ้ายมือ
ยังไม่เห็นยังไม่เห็นพี่เพิ่งออก
ต้องเอารถมา
พี่โอขับเลย
โอเคโอเคครับโอเค กายเล่นได้ไหมเฮ้ยข้างหลังปิง
ไม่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 พี่
ไม่
ฟังนะข้างหลังตาลีบันมากายเต็มที่
โอ้โห เขายัดผมว่ะ
อืม
เนียนได้พี่เนียนได้เนียนได้
เขาผ่าน
โหไม่ได้ว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร สวยแล้วสวยแล้ว คราวนี้มึงจอดมุมมึงต้องชิดซ้ายกว่านี้เว้ยเนินเนี้ยมันไม่ใช่เนินอันนี้เว้ย